สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะ ที่โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ nuienglish ค่ะ เราก็มาเจอกันในคอร์สที่เรียกว่าสรุปไวยากรณ์นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสรุปไวยากรณ์ในระดับมัธยมนะ แต่น้องบางคนก็อาจจะแบบ เฮ้ย มันต้องเป็นมัธยม ฉันต้องเป็นเด็กมัธยมด้วยหรอ ฉันถึงจะเรียนคอร์สนี้ได้ จะบอกว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ค่ะ ก็สามารถเรียนได้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นลักษณะมาฟื้นฟูเนาะ ก่อนที่ว่าเราจะไปสอบนะคะ ความรู้ grammar เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีค่ะ ผู้ใหญ่ก็จะไปสอบ TOEFL ไปสอบ ไอ เอลส์ นะคะ หรือว่าจะไปเรียนต่ออื่นๆเนี่ย ก็ต้องมาทบทวนในคอร์สนี้ก่อนนะคะ ถ้าในกรณีที่ว่าเราเนี่ยมีพื้นฐานไวยากรณ์ที่แบบน้อยอยู่ หรือว่าอาจจะแบบน้องเล็กกว่านั้น เรียนได้ไหมเรียนได้ กรณีที่ว่าน้องอยู่ในแบบลักษณะของภาคที่เป็น English Program ค่ะ คือเป็นโปรแกรม อี พี นะคะ น้องก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนในคอร์สนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น grammar ในระดับที่อยู่ประมาณมัธยมต้นปลายอย่างนี้น้องที่สอบ entrance
Leave นะคะก็คือสามช่องของมันคืออะไร
ทวนในคอร์สนี้กันก่อนนะ
Leave left left
ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันเขียนเหมือน left ที่แปลว่าซ้ายเนาะ แต่นี่ไม่ได้แบบกระเป๋าอยู่ทางซ้าย อันนี้ก็คือว่ากระเป๋าเนี่ยจะต้องถูกทิ้งไว้ leave ในที่นี้ก็คือการออกจากการทิ้งไว้วางไว้นะคะ อันนี้ก็พอดูจากข้อสิบแล้วค่ะ กระเป๋าเนี่ยมันย่อมทิ้งตัวเองไม่ได้ใช่ปะ มันก็ต้องถูกทิ้ง ทีนี้แน่นอนค่ะ เราต้องมี verb to be บวกด้วย verb ช่องที่สามนะคะ พี่ก็ดูแล้ว พอมันต้องมี verb ช่องสามใช่ไหม ตัดข้อไหนทิ้งเลย ที่ไม่เอาเลยนะ C ตัด C ทิ้ง ถูกปะ เพราะว่ามันจะไม่เข้าแล้ว ไม่เข้าโครงสร้าง passive แล้ว เพราะว่า leave ตัวนี้เป็นช่องที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ดูต่อก็จะเหลือแค่ A B แล้วก็ D ถูกไหม เขากำลังจะเทสว่าหนูรู้ไหมอะว่า must มันไปกับ verb to be ตัวไหน ใช่ไหมอ่ะ ก็มี must ตัวนี้แปลว่าต้องนะคะ must แปลว่าต้องค่ะ นะ ก็จุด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 ตัวนี้ก็คือที่ให้เติม verb to be ใช่ปะคะ ก็จะเป็น verb to be แล้วก็ verb ช่องที่สามนั่นก็คือว่า left ใช่ปะ must เนี่ยนะคะ มันเป็นกริยาช่วย มันก็เหมือนพวก will อะไรอย่างเงี้ยแหละ อืม เนี่ย must will can พวกเนี้ยเหมือนกัน อ่ะ ใบใบใบแล้วนะ ดังนั้นตอบข้อไหนเอ่ย เหมือน will เหมือน will ตอบข้อ ข้อสิบตอบ D dog ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่า นี่ พวกเนี้ยไปกับ verb to be ก็คือ be เลยนะคะ หลักหลักหลักมาจากอะไร หลักมาจากว่า เนี่ย พวก verb ช่วยเหล่านี้นะคะ ก็คือ must will can may อ่ะ เติม may ให้อีกตัวหนึ่ง อ่ะ เติมอะไรให้อีกตัวหนึ่ง เติม should แล้วกัน ขอลบข้างบนนะ เดี๋ยวเติม should ให้อีกตัวหนึ่ง อืมเติม should ให้เพื่อความครบถ้วนสมบูรณ์นะ should ค่ะ ควรจะ must ก็คือต้อง will ค่ะ ก็คือจะ can ก็คือสามารถใช่ไหม may ก็คืออาจจะบอกความเป็นไปได้นะคะ อันนี้เนี่ย พวกเนี้ยก็เป็นกริยาช่วย มันจะต้องบวกด้วย ทั้งหมดนี้นะ บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่ง verb ช่องหนึ่ง เสียงเริ่มเหนื่อยนิดนึง verb ช่องหนึ่ง เหมือนกับว่ามาจากสุพรรณนะ อ่ะ โอเค ใจเย็นใจเย็น verb ช่องหนึ่งนะจ๊ะ หนูหนูบวก verb ช่องหนึ่งนะ ไม่ผัน ไม่เติม s es นะคะ เป็นแบบแบบ verb ที่เป็นรูปพื้นฐานอะนะ รูปพื้นฐานของ verb to be คืออะไร ก็คือเจ้า be นั่นเอง ถูกปะ be นี่คือเป็น verb พื้นฐานที่ยังไม่ผันเนี่ย มันเป็นรูปที่เรียกว่า base form base form อืม base ก็คือฐานอะชั้นชั้น B ชั้น B คือชั้น base เป็นฐานนะคะ base form เลยนะ โอเค นะคะจำไว้เลย should must will can may พวกนี้บวก verb ช่องหนึ่ง ไม่ผันไม่เติม ses นั่นคือรูปพื้นฐาน verb พื้นฐานของ is am are นั่นคือ be ค่ะ นะคะ อืม อ่ะ ข้อที่ สิบ นั้นเราก็เลยตอบข้อ D dog นะคะ อืม อ่ะ ข้อ สิบ เนี่ยเราตอบข้อ D dog นะ ทีนี้เนี่ย